สวัสดีค่ะ เรายังมาต่อกันที่การใช้ W H question นะคะ โครงสร้างของประโยคนะคะ ในโครงสร้างนี้จะเป็น present perfect continuous question word บวก helping verb บวก subject บวก main verb บวก rest of the sentence แล้วก็เครื่องหมาย question mark คำถามนะคะ Question ถามว่าอะไรคะ How much time have we been spending on this project? How much time ตรงนี้เป็นในเรื่องของอะไรคะ Question word นะคะ Question word คืออะไร Question word ก็คือตัวช่วยตั้งคำถามนั่นเอง How much time แล้วก็ใช้อะไรช่วยคะ Helping verb นะคะ Have we been ตรงนี้เป็นอะไรคะ Spending ตรงนี้เป็น continuous present perfect ตรงนี้เราจะดูได้จากอะไรคะ Have หรือ has ใช่ไหมคะ ถ้าปกติแล้วเราใช้ we ใช้อะไรคะ We have, they have ถ้าเป็น he, she, it ก็ใช้ has นะคะ แต่ว่าตรงนี้เราใช้เป็นคำถามจึงใช้ have ขึ้นมานำนะคะ Have we been spending เราจะสังเกตว่าถ้าเป็น continuous กริยาจะต้องเติม ing on this project on เป็น preposition คำบุพบทนะคะที่ใช้เกี่ยวกับโครงงาน this project เราใช้เวลากันไปเท่าไหร่แล้วกับโครงงานชิ้นนี้นะคะ Answer คำตอบว่าไงคะ We've been นะคะ we have นั่นเอง we apostrophe ve ออกเสียงเป็น we f f f นะคะ for fun we've been spending two weeks and a half, I think เราใช้เวลาไป สอง อาทิตย์กว่าแล้วนะ ฉันว่า คือ I think คือว่าอะไรคะ I think ฉันคิดว่านะคะ ความจริงจะเวลาน้อยกว่านั้นหรือว่ามากกว่านั้นก็คือไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นความคิดของผู้ที่เขาตอบ I think ก็คือฉันคิดว่านะ ตรงนี้เป็นอะไรคะ Present perfect สังเกตว่าคำถามกับคำตอบ tense จะต้องสอดคล้องกัน spending ตรงนี้ก็มีนะคะ spending นะคะ We've been spending two weeks and a half, I think เราใช้เวลาไป สอง อาทิตย์กว่าแล้วนะ a half ก็คือกว่านะคะ two week ก็ weeks คืออะไรคะ week week คือสัปดาห์นะคะ ทีนี้มาดู past simple question กับ answer อ่ะ question ถามว่า When did you last go to the cinema? ไปดูหนังครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะคะ When ตรงนี้เป็น question word นะคะ แล้วก็ตัว helping verb เป็นตัวที่ช่วยในการตั้งคำถาม ตรงนี้เป็น question word ส่วนในเมื่อเป็น past จึงเปลี่ยนจาก do you เป็น did you นะคะ คือหมายถึงว่าผ่านมาแล้วนะคะ last go to the cinema ไปดูหนังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ล่ะ ตอบว่าไงคะ a week ago a week ago คืออะไรคะ เมื่ออาทิตย์ก่อน ago เวลาออกเสียงตัว G นะคะ เสียงตัว G กอไก่เนี่ยจะเป็นเสียงโคสะนะคะลำคอจะสั่นสะเทือน พอเวลาที่เราได้ยินเจ้าของภาษาพูดเนี่ย เราอาจจะฟังไม่ถนัดนะคะ G G G นะคะ ก็เป็น ago เสียงก็จะอยู่ในลำคอแบบนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะ นี่คือคำตอบว่า past simple แล้วมีคำว่า ago ซึ่งสอดคล้องกันไหมคะกับคำถาม เพราะคำถามเนี่ย did เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คำตอบก็ต้องมีอะไรคะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วคือ ago นะคะ last อย่างเงี้ยก็เป็นเป็นคำถามที่เป็นสอดคล้องในในเรื่องของ past simple มาดู past continuous นะคะ question กับ answer question whom whom นะคะ ตรงนี้เป็น whom ไม่ใช่ who นะคะ whom whom were you talking with when I met you เธอกำลังคุยกับใครอยู่เหรอ ตอนที่ฉันเจอเธอ whom เนี่ยเป็นเป็นกรรมของประโยค หมายถึงเป็นบุคคลที่เรากล่าวถึง หมายถึงว่าเราอะไรคะ พูดกับเพื่อนอยู่ สนทนากับเพื่อนอยู่ แล้ว whom นี่คือถามว่าใครคนนั้นน่ะ ที่เราคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ย เราก็ถามเพื่อนว่า whom อ่ะเอ้ย ใครเหรอที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ย ลักษณะนี้จะใช้ whom ก็คือกล่าวถึงบุคคลอื่นนะคะ เธอกำลังคุยกับใครอยู่เหรอตอนที่ฉันเจอเธอ นะคะ เหมือนกับว่าเพื่อนไปเห็นกันที่ตลาดแบบเนี้ย แล้วก็เพื่อนก็เห็นเพื่อนของตนเองเนี่ยคุยกับใครก็ไม่ทราบ แล้วก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาเป็นใครจึงถามนะคะ ตรงนี้เป็น past continuous ใช้อะไรคะ were แล้วก็กริยาเติม ing ใช้ were นะคะ ถ้าเป็น past ใช้อะไรคะ was หรือ were แต่ทำไมใช้ were เพราะว่าเป็น you จึงใช้ แล้วเป็นการตั้งคำถามใช่ไหมคะ จึงนำ were ขึ้นมาที่ประโยคก่อนหน้า you ตรงนี้นะคะ ส่วน talking ก็เป็น verb ing It was my cousin William ญาติของฉันเอง ชื่อ William นะคะ It was my ตรงนี้ก็เป็นอะไรคะ ในส่วนที่มีความสัมพันธ์กันกับ past ก็คือ อะไรคะ ในเมื่อตรงนี้เป็น were เวลาที่ตอบ it ก็ต้องเป็นอะไรคะ it was ก็เป็น past เหมือนกัน past จะมีอะไรคะ past ก็จะมี was were แต่ว่าตรงนี้คำถาม past continuous ถามเป็นอะไรคะ verb เติมอะไรคะ verb เติม ing นะคะ กริยาเติม ing จะเป็นอะไรคะ จะเป็น continuous นะคะ ส่วนเวลาตอบตอบว่าไงคะ It was my cousin William ญาติฉันเองชื่อ William ทีนี้มาดู past perfect past perfect เป็นไงคะ โครงสร้าง ก็คือต้องเป็นอดีตเช่นกัน แต่ว่าไปมี perfect ตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราใช้กริยาตรงนี้นะคะ จะเป็นเช่นไร How many times ตรงนี้เป็นตัวอะไรคะ question word times ก็คือ how many times had you read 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 นะคะ การออกเสียงแตกต่างกันนะคะ read ที่แปลว่าอ่านนะคะ read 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 ตรงนี้เป็นอะไรคะ เป็น verb ช่องที่ สาม นะคะ ถ้าเป็น perfect แต่ว่าเวลาที่จะใช้ past perfect ต้องเปลี่ยนจากอะไรคะ เปลี่ยนจาก have เป็น had have กับ has นะคะ you ในปกติจะใช้คู่กับ have นะคะ เมื่อเป็น past ใช้อะไรคะ had you read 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 the text textbook before you did the test.
มึงจะไปไหม
เธออ่านหนังสือมาแล้วกี่รอบก่อนที่จะไปสอบนะคะ แล้วคำตอบว่าไงคะ More than ten times I think. ฉันคิดว่ามากกว่า สิบ รอบนะนะคะ More than ten times I think. ตรงนี้ก็คือเวลาเวลาที่เป็นคำตอบ ก็จะต้องตอบทำไมคะ ให้ให้สอดคล้องกับคำถาม คำถามถามอย่างไร คำถามถาม how many times ถามตรงนี้เติม s แปลว่ากี่ครั้งจำนวนครั้ง คำตอบตอบว่ามากกว่า สิบ รอบก็คืออ่านหนังสือเล่มนี้มากกว่า สิบ ครั้งนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างของประโยคนะคะ ที่ยังมีในเรื่องของการใช้ทั้งเป็น past นะคะแล้วก็เป็น future แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ